วันที่ทะเลทวงคืนชายหาดครับ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่ ทำไมถึงบอกว่าเป็นวันที่ทะเลทวงคืนชายหาด เพราะว่าวันนี้น้ำขึ้นตอนเช้าครับ เป็นช่วงที่กิจกรรมทางทะเลเยอะ เรือก็จะออกไปนู่นนี่ ถ้ามีลมสักหน่อยคลื่นก็จะแรงขึ้น ก็กระแทกเข้าฝั่งแรง จากทั้งคลื่นทั้งลมแล้วก็เรือ เพราะว่าสถิติแล้วต้องบอกว่ากลางวันลมเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีคลื่นแรงกว่ากลางคืน นอกจากนั้นส่วนของเรือที่ออกหาปลาก็ทำให้เกิดคลื่น เวลาเรือแล่นผ่านนะครับ แบบนี้ไม่มีเรือคลื่นก็จะแบบนี้ ถ้ามีเรือคลื่นก็จะกระแทกแรงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าน้ำขึ้นสูงช่วงกลางวันแบบนี้ ทะเลก็จะกินหาดทรายออกไปนะครับ เรียกว่าถ้าเป็นตอนกลางวันทะเลก็จะชะเม็ดทรายลงไปมากกว่าตอนกลางคืน เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานของผมเองนี้จากการสังเกตว่าระดับน้ำขึ้นเท่ากันในตอนกลางวันกับตอนกลางคืน การชะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของหน้าหาดมันต่างกันครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างอื่นก็ตอบมาในคอมเมนต์อะไรได้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน เผื่อว่าถ้าเราสามารถรวบรวมความรู้ได้ มีความรู้ที่สามารถสกัดออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้ต่อไปเราสามารถจะจัดการป้องกันชายหาดได้ดีขึ้น โดยรวมสภาพอากาศวันนี้ที่หลีเป๊ะก็เป็นแบบนี้ครับ ครึ้มๆ มีฝนปรอยๆ ลมบางๆ วันนี้ไม่มีคลื่นนะครับ ดูรอบนอกนี่คือเรียบ เลยกลางเดือนมิถุนามาแล้วครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าฝนเที่ยวได้ครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นก็เตรียมออกเรือไปอีกแล้ว ช่วงนี้ก็น่าจะไปเฝ้ากันอยู่ที่แปดไมล์ครับ ทั้งโลมาทั้งฉลามวาฬ พวกที่นักดำน้ำก็กำลังสนุกสนานกับการเฝ้าฉลามวาฬกันที่แปดไมล์นะครับ บ๊ายบาย